ทอดไฟอ่อนๆ หอมงามากเลยค่ะ นี่ค่ะ สุภาพรจะเอาแค่นี้นะคะ ไปดูวิธีทอดกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราทอดหมูแดดเดียวกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนทำหมูแดดเดียวสุภาพรไม่ได้ถ่ายให้นะคะ นี่ค่ะเราจะมาทอดหมูแดดเดียวกันค่ะ ทอดหมูแดดเดียวด้วยไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆค่ะ กรอบมากกรอบน้อยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ เทคนิค การเอาเนื้อหมูมาทำหมูแดดเดียวนะคะ ให้เอาเนื้อหมูติดมันนิดนึงนะคะ เป็นส่วนสะโพก หรือว่า ส่วนอะไรนะสันในติด สันในจะไม่ค่อยติดมันนะคะจะเป็นส่วนเนื้อสะโพกสันคออะไรประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะติดมันนิดๆจะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนๆค่ะ เทคนิคการเลือกเนื้อหมูมาทำหมูแดดเดียว ให้เป็นเนื้อหมูช่วงที่ติดมันนิดๆนะคะ จะอร่อยแบบนี้ค่ะ หมูทอด ทอดหมูแดดเดียวอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ทานหมูทอด ทุกอาทิตย์เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทอดหมูแดดเดียวด้วยไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวงาไหม้ค่ะ สุกมากสุกน้อยกรอบมากกรอบน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ เพื่อนๆค่ะ หมูเราสุกแล้วค่ะ เราขออนุญาตปิดแก๊สก่อนนะคะ สุกแล้วนี่ค่ะ หมู ทอดแดดเดียวเราก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ สุภาพรจะเอาแค่นี้นะคะ ขออนุญาตปิดแก๊สก่อนค่ะ เราจะซับน้ำมันด้วย กระดาษทิชชู่ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะน่าทานมากเลย เม็ดงาเขาก็จะเวลาสุกเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆแต่โอ้หอมมาก หอมงามากเลยค่ะ นี่ค่ะ หมูทอดแดดเดียวเราซับน้ำมันสักพักหนึ่งก็ทานได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สุภาพรจะปักสูตร ตั้งแต่ทำ หมักหมูตากแดดแล้วก็มาทอดนะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เมนูหมูทอดแดดเดียวเราค่ะ สุกแล้วค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปทานกับอะไรดีคะ หมูทอดแดดเดียว